ผมจะเอาสาระมานิดนึงแนะนำเทคนิคในการยืนปืนในขาที่ไม่ถนัด สู้แรงปืนไปแค่นิดเดียวอ่ะจริงๆขาเดียวมือเดียวเราก็ยิงได้นะ สวัสดีครับสาแนกัน อี พี นี้ครับอยู่กับเจ้าหน้าต่างโบราณแล้วก็ลูกซองแปดเจ็ดศูนย์แล้วก็อีเดียวหักลำในมือพี่ชายผมดูฮะนี่ปืนเคลียร์สืบเรื่องมาจากวันนั้นผมคุยกับน้องโอ๊ตนี่กำลังถ่ายอยู่ว่าเฮ้ยพี่กำลังแบบอยากจะหาหน้าต่างประตูเอามาทดลองยิงว่าไอ้ประตูไม้กับหน้าต่างเนี่ยมันจะยิงเข้าไหมน้องผมก็เลยไปจัดการมาให้นี่แม่กำลังรื้อบ้านผมมี challenge กันด้วยนะใช่ไหมพี่เรามี challenge กันว่า มันจะกันได้ถึงขนาดอะไรแต่มันหนามากเลยนะมาดูใกล้มาดูใกล้ นี่ดูวงกบ ด้วยความที่แบบมันเป็นโบราณคือเราเคยดูหนังสมัยก่อนไหมที่มันจะมีแบบโจรขึ้นบ้านแล้วแบบ
ตำรวจบุก
เออตำรวจบุกยิงหน้าตรงหน้าต่างบ้างอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าไอเนี่ยมันกันลูกซองได้ไหมกันขนาดอะไรได้บ้างและกันขนาดอะไรไม่ได้บ้างไปดูกันครับ เริ่มจากด้วยขนาดจุดสองสองครับเป็นจุดสอง แอล อาร์ ลูกก็ดูยี่ห้อเองครับอันนี้เป็นลูกที่ดีที่สุดเข้าเข้าที่ผมยิงมานะนี่ตัวนี้ ผมบรรจุประมาณ เจ็ดแปด นัดผมจะเล็งที่วงกบก่อนเลย เน้นๆเลย วงกบตรงกลางอะนะ ปืนเคลียร์ครับไปดู เดี๋ยวผมจะบอกว่าผมยิงตรงไหนบ้าง เห็นเดินเป๋ไม่ใช่แล้วผมทำเพื่อ FC เลยนะจริงๆนี่ดูดูช่างภาพแพนนะจริงๆผมจะไม่ยิงด้วยนะ นี่ ดูวงกบ แต่ทะลุหรือเปล่านั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะไม่ทะลุ ไม่ทะลุวงกบดูฮะไม่มีร่องรอยทะลุออกมาข้างหลังเลยไม่ทะลุวงกบไม่ทะลุนะเถียงกันตายห่าเลยไงก็ทะลุนี่ นี่นะครับแล้วก็นี่ วงกบ แล้วก็อันนี้ตรงอันกลางเลยที่ผมยิงเดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังวงกบอันกลางอ่ะเฉียดเฉียดไปครับแล้วก็ไอ้ตรงหน้าต่างเห็นปะตรงที่มีรูอยู่อ่ะทะลุออกมานะ อันนี้สองสองทะลุไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวลองไปดูขนาดอื่นว่าแผลมันอ่ะจะใหญ่แค่ไหนแต่ผมว่าแม่งต้องต้องต้องใหญ่กว่านี้ พี่ด้วยความที่ผมขาเจ็บอ่ะพี่ช่วยยิงเจ้าหน้าต่างเนี่ยให้หน่อย ผมอยากเห็นว่าแบบก้าวมันจะทะลุทะลวงแค่ไหน
จัดดิ
เอาดิลองดิ เอาแบบมันๆเลยนะ ยิงโหดเหมือนโกรธใครมา เรามาดูกันโอ้ยมันทะลุอยู่แล้วแต่คือแบบอยากเห็นว่ามันแรงแค่ไหนไง อุ้ยนี่วงกบกล้องกล้องกล้องมาดูว่ามันฉลับไหมดูดิดูดิ ผมว่ามันฉลับว่ะนี่ข้างข้าง
เนี่ย
ข้างนี้ใช่นี่อยู่ข้างนี้ เก้าแล้วสี่ห้าแล้วก็เดี๋ยวเรียงด้วยสามห้าเจ็ดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็ถล่มยิงมันเลย ไปครับ นี่เลยครับผมกำลังจะให้น้องสาวผมครับเรียนรู้วิธีการยิงลูกซองแล้วก็หลอกนางให้ไปยิงหน้าต่าง ว่ารี recoil มันไม่แรงไม่แรงเดี๋ยวให้ดู reaction นางนะให้ดูนะดู reaction นางเวลาแบบโดนลูกปืนถีบรายการสาระแนก็จะประมาณนี้ชั่วๆหน่อยนะสอนยังดิบอย่างดีครับสักพักงายเงือบ
พร้อม หนึ่งสอง
<laughs> โอ้ยร้องดังโอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียงดังโอ้ยวันนี้ด้วยความที่พี่ขาเจ็บ พี่ก็เลยต้องรบกวนน้องสาวพี่อ่ะ
ค่ะ
ยิงไอ้เจ้าหน้าต่างอันนี้ให้หน่อยว่าเออแบบมันจะทำลายล้างได้มากน้อยแค่ไหน
ได้ค่ะ
ครับผม
วันนี้เอาอะไรมาให้น้องผมยิง
ตัวนี้เป็น Benelli เอ็ม ทู เอส พี ครับผม
เอส
ยี่สิบหกนิ้วหนูเคยจับ
เคยจับใช่ไหมเอ้ย เอาดีๆเอ้ยเคยจับปืนยี่สิบหกนิ้ว
ค่ะค่ะใช่
กูก็คิดคิดดีไม่ได้เลยเอาตรง อ่ะพร้อมแล้วฮะ
โอเค
สวย
ไม่ต้องขึ้น ไม่ต้องขนาดนั้นโอเค
โอเค
สวย
ได้ว่ะพร้อมแล้วยิงเลย
โอเคพร้อมแล้วยิง สวย ไม่ต้องกลัว
เฮ้ยดีดีดีเลยสวยเลยว่ะนี่เรามาดูกัน
แอม
เออนี่ไงนี่ไง เมื่อกี้เราใช้ลูกปลายนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูอ่าลักษณะลูกปลายนี่เป็นลูกของซาร่านะครับ
เฮ้ยแต่อันนี้ก็ใช้กดนะ
แต่ไม่อันนี้นี่ดูรอยหมอนนี่อุ้ยร้อนๆเลยหมอนนี่หมอนเข้านี่แล้วลูกแม่งเข้านี่เต็มๆเลยมันทำลายไปได้ชั้นหนึ่งอะแต่มันไม่สามารถทำลายได้ทั้งหมด
ความที่เป็นลูกปลายไหม
แต่พี่ว่าถ้าประมาณ สามสี่ นัดอะพี่ว่าแม่งทำลายทั้งหมดได้นะน้องพลอยน้องพลอยเฮ้ยน้องพลอยกูเหี้ยตัดออกเลยตัดตรงนี้ตัดออกแล้วเหี้ยกูตัด ตัดออกแล้ว เหี้ย เฮ้ยตัดนะตัดไอ้เหี้ยตัด
ก็บอกว่าเมียไม่มี So spec man อยากจะ shake hand จะโดนใจจังๆแม่
น้องบิวเคยยิงสามห้าเจ็ดแมกนัมมาก่อนไหม
เคย
ไม่เคยใช่ป่ะ ไปดูครั้งแรกในชีวิตกับสามห้าเจ็ดแมกนัมคานเวียง
พร้อมแล้วยิงได้เลยครับ สวย
ลองไปดูดิผมว่าน้องผมแม่งยิงไม่โดนว่ะ โอ้โห โอ้แม่นว่ะ ทะลุแน่นอนหลังจากที่แบบยิงประตูไปแล้วอะวันนี้ผมจะเอาสาระมานิดนึงนี่นี่แพนมาคือด้วยตอนนี้ผมอะเป็นคนถนัดขวาเขาเรียกว่า body ในการยืนปืนหรือจดปืนเนี่ยหรือว่ายืนปืนให้มันถนัดเนี่ยคือผมใช้ข้างขวาเป็นหลัก อี พี นี้ผมสอดแทรกเทคนิคไปนะฮะไม่ให้หลุดคำว่าสาระนี่ผมมีลูกสลัส แล้วก็ ลูกเก้าแล้วก็เป็นลูกปลายนะครับของซาร่าทั้งหมด ผมจะแนะนำเทคนิคในการยืนปืนในขาที่ไม่ถนัด กับอันนี้ลูกซองคือเทคนิคการยืนเขาเรียกว่ายืนยืนด้วยเท้าที่ไม่ถนัดอ่ะ ผมอ่ะจะถ่ายน้ำหนักไปข้างหน้าแบบอย่างนี้นะฮะอ่าแพนที่ขาผมได้เลยนะครับผมจะยิงอย่างนี้ ผมถ่ายน้ำหนักแล้วก็รักษา balance เพื่อให้ recoil อ่ะมันมาทับมันมาปะทะได้อย่างเต็มที่แต่เราอ่ะเอาอยู่ไปดูนะต่อไปครับอันนี้เป็นลูกเก้า เหมือนกัน แค่ยืนยืนขาเดียวแต่เราถ่ายน้ำหนักให้ให้มันถูกวิธีอ่ะเราก็เอาอยู่นะฮะ สังเกตไหมว่าร่างกายผมไม่ขยับเลย เหมือนกันกับลูกปลาย นี่ฮะ สู้แรงปืนไปแค่นิดเดียวอ่ะจริงๆขาเดียวมือเดียวเราก็ยิงได้นะ เดี๋ยวขาหายเจ็บเดี๋ยวผมก็โดดยิงเลยกลางอากาศ <laughs> ไม่เชื่อรอดู นี่เลย อี พี เนี้ยผมจะปิดแบบปิดแบบหาค่าเบียร์หาค่าเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มดีกว่า
หาค่าเครื่องดื่มตัวผมเองอ่ะผมรู้แล้วผมยิงได้อยู่แล้วแล้วก็คือขาผมเจ็บผมไม่อยากจะทำร้ายพี่ๆเขาแต่ผมส่งน้องสาวผมซึ่งมันเพิ่งเคยยิงปืนเป็นครั้งแรกแข่งกับพี่ชายผมสามคน โดยที่สามคนนี้ถ้ายิงปืนแพ้น้องสาวผมอ่ะจะต้องเลี้ยงหมูกระทะวันนี้กับเลี้ยงเครื่องดื่มน้องสาวผม
ได้
รับคำท้าเปล่า
ได้ไม่มีปัญหา
กติกาคืออย่างนี้ สามคนพี่เนี่ยใช้ปืนสั้นกระบอกนี้ใช้ปืนสั้นกระบอกนี้กระบอกเดียวนะครับ
อ่ะโอเค
เดี๋ยวผมเอาขวดน้ำไปตั้งให้ยิง
ได้
คนละสองนัด
สองนัด
โอเคผมให้สองนัดเลยนะ
ครับผม
ขวดน้ำ ใครยิงไม่โดนเสียเครื่องดื่มอย่างละสามขวด
ได้ครับไม่ใช่ปัญหา
ถ้าเจ้าของร้านติดมันยิงไม่โดน
อ่ะ
เลี้ยงบุฟเฟ่น้องเขา
อ้าวได้ดิ
ถ้า
ไปดิ
เจ้าของมีดถ้ายิงไม่โดนตีมีดให้น้องเขาฟรีหนึ่งเล่ม
โอเค
ไปสิ
โอเคปืนที่น้องสาวผมจะใช้แข่ง
เฮ้ย
ก็บอกนี้
แล้วมึงไม่บอกก่อน
เอ้าบอกได้ไงล่ะชิบหายละ
อ่ะโอเคมา
นี่น้องผมใช้เบนเทลี เอ็ม ทู เอส พี
อ่ะได้
ยิงขวดน้ำระยะ ยี่สิบ เมตร
สู้
โอเครับคำท้านะ
รับคำท้าครับ
แล้วถ้าน้องยิงไม่โดนอ่ะ
น้องยิงไม่โดนมันไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวไปดูน้องผมยิงกับพี่ๆเขาไปครับอ้าวแล้วไหนบอกว่าจะเอาก๊อกยิงอ่ะ
ผมอยากยิงอันเนี้ย
ทำไมก๊อกมันไม่สะใจ
ไม่ได้เหรอมันไม่สะใจ
เดี๋ยวถ้าไม่โดนมาหมานะ
เตรียมหอน
<laughs> เอาพร้อมแล้วไปครับไปดู เฮ้ย
เรียบร้อ
อ้าวเรียบร้อยสิ
ย
เรียบ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เรียบร้อยดิ
เชียร์ครับ
ปืนเคลียร์มาเลยต่อไปเลย ยิงไม่โดนมานี่อายน้องมาเลยนะเฮ้ย
ปืนไม่ดีแล้ว
เฮ้ย
เออ
ไอ้พวกนี้ไม่แม่น
ไหนอ่ะดิดูดู
ดูเดี๋ยว
ดูดู
ได้เลยครับ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ดู นี่อีซ้ายด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นไงล่ะ
ถนัดมือขวานะ
เงย เฮ้ย
ถอน
เฮ้ย
เฮ้ย
เปิดไม่ดี
เฮ้ย เฮ้ย
ถอนได้เลยครับ
ขายเลย
เฮ้ย
ถอนได้เลยครับ
จบงานนี้ขายเลย
โอ้ มาดูเด็กสร้างผม น้องสาวหยิบปืนมา เมื่อกี้พี่ยิงกันตรงนี้ใช่ป่ะเดี๋ยวผมเอ้ยตรงนี้เลยน้องนี่ ดู ดู ระยะนี่คือไกลกับกันเยอะมากไอ้น้องอย่าให้เสียชื่อทำตามพี่สอนเลย ยิงได้เลย คัด พี่เมื่อกี้กติกาว่าไงนะถ้าใครยิงไม่โดนต้องทำยังไง
ว่า
จ่ายค่าเบียร์
เบียร์ สองลัง
สองลัง
จับทีมมา
เอาเอาเอามาดิเอาดิเอา
ไหนมา เอาเป็น ผม
เอาดิผมขอยิงก่อน
มา
ผมเอามือบอกนี้
ได้
ถ้าเอาสองสองยิง
ได้
อยู่ตรงไหน
พีเตอร์อายุแล้วดิ
คอยไส้มา
โอ้ยน้อย
คอยไส้มา
เรียบร้อย
ไป พี่นั่งแท่น เฮ้ยเฮ้ย ให้มันรู้ซะบ้างให้มันรู้ซะบ้าง แต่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 
ไม่รู้แล้วแล้วจบยังไม่จบยังไม่จบแล้ว
แต่แต่ แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ อ้าวเรียบร้อยเลย เอ้ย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 นักแรง